ผมมีอะไรจะซักถามครับของพี่เดี๋ยวก่อนซักถามพี่ต้นมีอะไรเพิ่มเติมไหมวันนี้
ย้ำมาครับว่าเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดและก็ของท่านปลัด
บ้านอยู่นี่พี่
ใกล้ๆพี่ชื่อสุภเลิกนะครับ
ครับ ครับพี่
พี่เป็นปลัดอำเภอนะเป็นหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง
ครับ อ่าฮะ
อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
ครับพี่
บ้านน้องใช่ไหม
<coughs> บ้านผม
โต๊ะสนุกน้องใช่ไหม
ครับพี่
ทีนี้เขาร้องเรียนไปนะว่ามั่วสุมนะเขาปิดโต๊ะสนุกอยู่ตอนนี้รู้เปล่า
จริงเล่นกันแค่ต้องทำผลไม่
สองสามคนไม่ได้ครับเป็นโต๊ะสนุกเขาห้ามตามไม่รู้แล้วนะ
มันไม่ได้เปิด ครับครับพี่
ไม่ได้นะครับไม่ได้
รู้เรื่องพี่รู้เรื่องครับ
นะ แล้วก็ ไอ้มานั่งรวมกันอยู่เกิน5คนเนี่ยมันเข้าข่ายมั่วสุมนะตอนนี้นะ
ไม่ได้ ครับ
ถ้าอยู่2คนอย่างเงี้ยไม่ว่ากันบ้านตัวเองนั่งเล่นกันคุยกันเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยไม่ว่ากันเราตักเตือนกันก่อนนะ
ครับครับพี่
แต่ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งอะ เดี๋ยวว่าพี่ไม่ดีนะโอเค
<laughs> ก็จับได้เลยพี่จับได้เลย
ได้
รู้เรื่องพี่
นะอย่าไปคิดว่ามันแค่เป็นของสมาคมไม่ได้
ครับ ทีแรกผมเข้าใจว่ามันต้องมีเป็นสมาคมซ่องโตซ้ำโตอะไรเงี้ยแทงกันในบ้านอะไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
เขา ไม่นะครับไม่เพราะว่าน้องเก็บค่าเกม
อ๋อ อ๋อครับ
จริงเปล่า
อ่าใช่
ทำเป็นการค้าไม่ใช่ทำเพื่อการกีฬาในครัวเรือนของตัวเองใช่ไหมครับ
รู้เรื่องครับพี่
นะ
ครับรู้เรื่องพี่
โอเคงั้นพี่ไปเลยนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับพี่ ครับพี่
ครับผม ของบ้านรับว่ามีจริงผู้หญิงออกหลังร้านไปหมดแล้ว
เขา4 ทุ่ม ก็มานอนโน่น
แล้วออกกี่โมง
ไม่มี
ดีไม่มี
ดีมันมีแค่ตรงนี้ มีแค่ตรงนี้อย่างเดียว
นี่อะไรยัดเลยวะ
นี่เท่าไหร่16ครับจะ16
ถือไว้เองเลยถือไว้เองเปิดไว้ง่ายค่อยๆหยิบออกมาครับไม่ต้องมีใครไปแตะต้องของน้องเลย
ดูเปิดดูนั้น เปิดไว้เปิดไว้
บัตรมีอะไรมาเพิ่มครับพี่
มีโทษจำคุกไม่เกิน1 ปี ปรับไม่เกิน100,000 บาท ฟังดูเหมือนเรื่องเล่นๆนะแค่สวมหน้ากากอนามัยเนี่ยนะแต่น้องรู้ไหมว่าโทษมันหนักมาก
ครับ
ซื้อมาเม็ดละ50 บาทครับ
กี่เม็ด
5-6 เม็ดครับ ซื้อมาซื้อเด็กแค่ไหนครับคือผมก็ไม่รู้จักหรอกคือก็ฟากเข้าไปครับ
แล้วเขาจะ
ที่ทำงาน
ทำเรียบร้อย
อยู่ส้นแตงฮะ
ชนมามันไปเรียกร้องอะไรไม่ได้รถมันก็ไอ้นี่
ใช่ครับ
ล่าสุดนานยัง ล่าสุดเมื่อไหร่
ล่าสุด 3-4 วันแล้วครับ
โอ้ไม่ต้องตัวแล้ว เดี๋ยวลุ้นกัน 3-4 วัน
อยู่ปตทไหนนะ
ปตทในเมืองตรงหน้าพรรคชาติไทย
อ๋อ
ต้องเรียกจอดไหมครับ
บริษัทเราให้เฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ครับเนาะไม่ตรวจไม่มีอะไรจะตรวจใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ มันได้รับการยกเว้นเนาะ เรื่องเนี้ยบริษัทเราให้แต่ว่า คุณจะต้องเอาตัวเนี้ยไปขออนุญาตที่อำเภอด้วยต้องมีทางที่อำเภอรับรองด้วย
มีค่ะแต่ว่าไม่ได้ใส่
ก็คือ พรุ่งนี้พี่อยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ภูทองนอกกระซ่า
ครับ
ทำงานอะไร
ทำงาน ทั่วไปครับ ยาเส้นครับ ยาเส้น
ครับโอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ให้ความร่วมมือครับผมครับผมครับ
ลงมาจากรถก่อนครับ
ม่วงเลยแต่กลับบ้านกัน
เนี่ย